คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีการจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์มทั้ง map Anime Adventure Blox Fruits แล้วก็ map ปลาด้วยนะ แถมยังมีจำหน่าย Robux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไว หากใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับผมตัวพลังจิตของเรื่อง One Punch Man นะครับผมที่น่าจะเก่งที่สุดแล้วล่ะสำหรับสายพลังจิตนะครับนั่นก็คือทัตสึมากินั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับจะเป็น Green Esper นะครับ Full Power ระดับ Ultimate นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะวางแอร์นะครับวางพื้นไม่ได้นะครับต้องวางแอร์เนาะก็จะเป็นในส่วนของธาตุพืช แล้วก็จะเป็นถ้วยทองนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่า buff กิจนะครับ stat ในการรีวิวเนี่ยก็เป็น Triple S หมดเลยนะครับ คือตัวเนี้ยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็น meta นะครับโคตรเก่งโคตรโกงนะครับ แต่ว่าพอมันมีโลก สอง แล้วก็มีด่านที่เริ่มยากขึ้นเนี่ยเขาก็เปลี่ยนจากตัวที่เป็น damage สุดโกงนะครับก็กลายเป็นตัว support แทนนะครับ แต่ทีเนี้ยพอมีโจลูโน่เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็ตกกระป๋องทันทีเลยนะครับ <laughs> damage มันทำอะไรแบบสู้สมัยนี้ไม่ได้เลยครับ แต่คือ patch นี้นะครับ ก็ patch นี้นะครับเขาอีโวขึ้นมาได้แล้วนะครับผมโห เราต้องมาดูกันว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับอ่ะ skill T เนี่ยก็จะเป็นสายคีประมาณนี้เลยเนาะอันนี้คือสายคีฉบับผมนะ คือปกติเนี่ยสายคีมันจะมาทางนี้เนาะแต่นี่คือผมชอบสายคีแบบนี้เพราะมันลด cooldown ได้หน่อยนึงนะครับ ประมาณนั้นนี่นะครับส่วน cosmic นะครับผมเอ่อ cosmetic เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็จะมีเหมือนลอยได้แล้วก็จะเป็นออร่าสีเขียวๆแบบนี้นะครับ วิธีการหาเนี่ยก็อยู่ใน summon นะครับนี่เลยเราไป summon เนาะจะอยู่ในตู้สองนะครับ ตัวของทัตสึมากิเนี่ยเป็นระดับ Celestial นะครับอยู่นี่ตรงกลางตู้เลยนะครับ สามารถไปหากันได้เนาะส่วนของ Evo เนี่ยจะอยู่ใน Legend Stage นะครับนี่นะครับจะอยู่ Act สองนะครับจะเป็นในส่วนของ Image นะครับผม Frame นะครับอันนี้เลยนะครับสามารถไปหากันได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันในเกมนะครับว่าทัตสึมากิมันจะมาแซงโจลูโน่ได้ไหมนะคือมันจะสามารถแทนโจลูโน่ได้ไหมนะประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันใน map อีกทีหนึ่งนะครับไปะสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ สิบ บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ หนึ่ง เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง สาม เท่าเลยนะครับผมเนาะ ก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาครับผมแล้วก็เข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะครับผมค่าวางของทัตสึมากิเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับโอ้ค่าวางพอๆกับโจรูโน่เลยนะ แต่ก่อนเนี่ยค่าวางเขาสี่ร้อยห้าสิบนะครับ เฮ้ย การโจมตีเนี่ยเป็นลาย เอ แอล อี นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเป็นการปล่อยพลังจิตออกไปนะครับ โอ้โหประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของทัตสึมากิกันนะครับก็คือจะวางแอร์เนาะไม่สามารถวางพื้นได้นะครับแล้วก็จะเป็น buff กิจเนาะถ้วยทองนะครับแล้วก็เป็นตัวของธาตุพืชนะแล้วก็มีตี slow ด้วยนะครับคล้ายๆกับโจลูโน่เป๊ะเลยนะครับ อ่าเรามาดู info เนี่ยครับผม ไซชิกโซนนะครับผมก็จะคือทุกๆตัวละครที่อยู่ในระยะนะครับจะโดน slow นะครับสูงเอ่อ สอง สองเปอร์เซ็นต์หรอสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โหแล้วก็บวกกับ base พื้นฐานก็คือจะโดนโดนแบบเต็มเต็มเลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหโดน slow แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอไอ้สี่สิบ base นี่คือโดนจากอันนี้แล้วนะ อันนี้น่าจะเป็น base มั้ง ก็คือสูงสุดโดน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละครเอ่อตัวละครไหนก็ตามที่โดนคูเอ่อโดน slow แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะโดน damage แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ base ตัวตัวนี้เนาะ damage ตัวนี้นะครับคือตอนแรกอ่ะไอเนี้ยมันเขียนว่าเท่าไหร่นะโดนโดนลดเอ่อโดน slow สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ อันนี้จะเปลี่ยนเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือก็พูดง่ายๆว่าตัวนี้ทำ ทำ slow เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะทำเขาเรียกว่าอะไรนะ slow เพิ่มไปเรื่อยๆถูก สอง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆจนครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเนาะพอครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันจะโดน passive นี้ครับทำให้โดน damage แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับประมาณนี้ในส่วนของตรงนี้เนาะก็คือเป็นการ slow เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่ะต่อไปครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Indomitable นะครับผมวิวนะครับ ทุกๆครั้งนะครับที่ตัวละครนี้โดน stun นะครับจะบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากตัวละครนี้โดน stun ห้าครั้งนะครับเธอจะไม่โดน stun เป็นโอ้เธอจะไม่โดน stun ถาวรเลยนะครับเฮ้ยกัน stun ว่ะ เอาเรื่องนะ โอ้โหแต่ว่าต้องโดนห้าครั้งก่อนนะครับ เราต้องโดนห้าเอ้ยต้องโดนห้าครั้งก่อนแล้วหลังจากนั้นจะไม่โดนอีกเลยนะครับ บวก damage ให้ตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอโอ้ถือว่าโอเคนะอ่ะ passive นี่โอเค passive เอาเรื่องเลยนะเป็นตัว sup แล้วก็ damage ในตัวนะครับ เรามาดู damage กันนะครับก็คือ damage เริ่มต้นเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นนะครับผม damage เริ่มต้นเนาะแล้วก็วงการโจมตี ห้าสิบหกจุดห้านะครับ cooldown สองจุดหนึ่งแปด วินะครับโอ้ cooldown ไวมากนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ damage เป็นสามล้านนะครับวงการโจมตี ห้าสิบแปดจุดสี่ แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับอัพขั้นต่อไปใช้เงิน สองพันห้าร้อย ครับ damage เจ็ดล้านนะครับวงการโจมตี หกสิบ นะครับแล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับอัพขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าพัน นะครับ damage เป็นสิบสี่ล้านนะครับวงการโจมตี หกสิบสองจุดหนึ่ง แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน สิบสอง เอ่อ หมื่นสองพัน นะครับ Damage เนี่ยเป็น ยี่สิบห้า ล้านนะครับ วงการโจมตี หกสิบสี่ แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับ โอ้ ตีไวมากเลยนะ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เปลี่ยน skill นะครับ เป็น Flying Rock นะครับ อ่ะ หินลอยได้เหรอ โอ้โห เออ หินลอยได้จริงด้วย <laughs> เออ Damage นะครับเป็น ห้าสิบแปด ล้านนะครับ วงการโจมตีเนี่ย หกสิบห้าจุดเก้า แล้วก็ cooldown เนี่ยจาก สอง วิกว่าเป็น สองจุดเจ็ด นะครับ การโจมตีเนี่ยก็จาก Line เอ โอ อี เป็น Circle เอ โอ อี เนาะ ประมาณนี้ เอฟเฟกก็เป็นหินลอยได้จริงๆนะครับ Flying Rock นะครับ อัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน สี่หมื่น นะครับ Damage เป็น เจ็ดสิบ ล้านนะครับ วงการโจมตี หกสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน หกหมื่นห้าพัน นะครับ Damage เป็น เก้าสิบหก ล้านนะครับ วงการโจมตี เจ็ดสิบสามจุดสี่ นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน แปดหมื่น นะครับ โอ้โห แล้วก็เป็น skill ด้วยนะ เป็น Esper Tornado นะครับ โอ้ Circle ใหญ่กว่าเดิมแบบใหญ่เลยนะครับ ไหนดูเอฟเฟกต์หน่อยสิ โอ้เป็นทอร์นาโดแบบนี้เลยนะครับ ฮะ มีทอร์นาโดแล้วมีอะไรเหมือนฟาดซ้ำลงไปอีกทีหนึ่งเหรอ ไหนดูใหม่สิ อ่า แล้วก็ เออเราก็เหมือนกับฟาดอะไรลงมาสักอย่างหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นเนาะ อ่า damage ขั้นนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบแปด ล้านนะครับ โอ้โห damage เยอะนะเนี่ย วงการโจมตี เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ cooldown เพิ่มขึ้นเป็น หก วินะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงินแสนหนึ่งนะครับ Damage สามร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะครับ วงการโจมตี แปดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงินแสนสองนะครับ Damage สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านนะครับ วงการโจมตี แปดสิบสี่จุดเจ็ด แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับ โอ้แล้วก็มี skill กดเพิ่มมานะครับ ก็จะเป็นเอ่อ Psychic เอ่อ Hurricane เอ่อ Hurricane นะครับ ทุกทุกทุกหนึ่ง kill นะครับผมที่เธอได้รับนะครับ จะบวก damage ให้เธอนะครับผม ทุกเอ่อจะบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ damage ability ไม่มีจำกัดด้วยเหรอ โอ้เหมือนจะบวก damage เหรอ หลังจากกด skill ที่ใช้นะครับ ตัวละครนี้จะทำ damage ทั้งหมด เพิ่มขึ้นจากการฆ่าเหรอ ก็คือยิ่ง kill เยอะยิ่งนักเยอะเหรอ หมายถึง skill นักอ่ะ ก็คือจะแรงขึ้นเยอะเหรอ อันนี้อันนี้ผมทำความเข้าใจก่อนนะ ที่เขาบอกว่าจะทำก็คือเหมือนนางจะสร้างตัวนางมาอีกสิบตัว ใช่ไหมเฮอเนี่ยเพจเมนต์เนี่ยสิบ ก็เหมือนประมาณว่าเอา damage ไปคูณสิบป่ะ อันนี้เท่าที่คิดนะ แล้วก็จะบวก damage อีกทุกๆ kill เหรอ ทุกๆ kill ที่ได้รับเนี่ยบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ kill ที่ได้รับสมมติมีสองร้อย kill ก็จะได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะ อะไรประมาณนี้ คิดว่านะ อ่ะเดี๋ยวเราลองกด skill กดกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะ นางตีเร็วมากเลยนะ อ่ะ กด skill ไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีไม่มีเอฟเฟกอะไรเกิดขึ้น น่าจะต้องเอาไปลองกับด่านที่เป็นเยอะๆนะครับ แล้วก็ Q เนี่ยก็โดนเซตเหลือศูนย์แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ อืมก็เป็นตัวที่ต้องเก็บ stack นะครับ แล้วค่อยกด skill อีกทีหนึ่งนะครับ เฮ้ย ถือว่าไม่แย่เลยนะ เอาจริงนี่มันเล่นคู่กับโจลูโน่ได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมมาลองวางโจลูโน่แล้วกันนะครับ โจลูโน่เนี่ย อาจจะตีช้ากว่านะครับ แต่ว่าทดแทนมาด้วย การที่เขาเนี่ยตี Full เอ โอ อี นะครับ นี่เลยนะครับ ตีช้า damage เบากว่าก็จริง แต่ว่าเขาทดแทนมากับการที่เขามีเอ่อ Full เอ โอ อี ที่กว้างมากนะครับ ตีช้ากว่าวะโอ้ตีช้ากว่าแค่ไม่เท่าไหร่เอง damage ห่างกันประมาณ สองร้อย ล้านนะครับ skill กดของเขาเนี่ยก็คือเป็นการเซตเลือดบ้านให้เหลือหนึ่งเนาะแล้วก็ทำให้ทุกตัวละครที่เข้ามาใน map เนี่ย slow เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่มัน combo คู่ slow เลยนี่หว่า โอ้โห แล้วก็จะแล้วก็จะลบ damage นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ของตัวละครที่เข้ามาด้วยนะ เนี่ย เอาจริงๆนะผมว่าเอาไปเล่นคู่ก็ได้นะ แต่ถามว่าทดแทนยังแทนกันได้ไหมเหรอ ผมว่ายังแทนไม่ได้วะทำไมรู้ไหมต่อให้ damage จะน้อยก็จริงนะครับ แต่ Full เอ โอ อี ของโจลูโน่เนี่ย มันเก็บมอนได้ได้ดีกว่านะ ถึงคุณจะเห็นว่า Circle E นางเนี่ย ใหญ่ใหญ่ก็จริงนะ แต่ Full เอ โอ อี ก็ได้เปรียบกว่านะครับ อืม แล้วก็ คือต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้มันชนะทุกธาตุเนาะมันบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนอันเนี้ยมันไม่ได้ชนะทุกธาตุแต่มันบวก damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าโจโลโนมีถ้วยเนี่ย damage มันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะ อ๋อเพราะว่าไอตัวถ้วยเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าถ้วยเนี่ย damage เนี่ยมันน้อยกว่า มันน้อยกว่า Omni นะ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้วยเนี่ยมีข้อดีคือมันจะได้ลด cooldown ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ damage cri อีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงผมมองว่าต่อให้ได้ถ้วยมาเนี่ย damage มันก็จะลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วแต่ว่ามันจะตีเร็วขึ้นนะครับ ก็คือ D ดี พี เอส เนี่ยมันก็จะดีขึ้นเนาะแล้วก็ damage cri เนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับประมาณนั้น เออผมมองว่าเล่นคู่ดีกว่านะครับเก่งทั้งคู่เลยมันเป็นตัวที่เก่งทั้งคู่เลยแล้วแต่ใช้งาน อืมแต่โจลูโน่มีข้อดีอย่างหนึ่งนะที่ผมมองเลยนะ จะวางตรงไหนก็ได้ครับ คุณจะเอาไปวางตรงไหนก็ได้เนี่ย คุณวางไปเถอะมันตีแอร์ วางเลยเนี่ย วางตรงนี้ก็ตีแอร์แต่ ทัตสึมากิครับ วางตรงไหนอะเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย วางตรงนี้ไปได้ไหมอะสมมติอันนี้คือวงวงแบบวงวงมันเลยนะ วงแบบวงจำกัดแบบสมมติวงอันเนี้ยจนตีถึงหน้าบ้านอะวางตรงนี้ได้ปะไม่ได้ ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ นี่คือข้อเสียของตัววางแอร์ครับ เนาะ ส่วนตัวที่เป็นตีไฮบริดเนี่ยมันมีข้อดีตรงนี้ครับ วางตรงไหนก็ได้เนาะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือการรีวิวในส่วนของทัตสึมากินะครับผมตัวที่เฮ้ยผมมองว่าเก่งนะเขาก็กลับมาทวงบัลลังก์ได้อยู่ แล้วแต่คนจะใช้แล้วกันนะครับ อีโวง่าย ส่วนตัวทำไมมองว่า อีโวง่ายกว่าโจลูโน่วะ หาทั้งคู่แล้วกัน <laughs> เอาง่ายๆหาทั้งคู่แล้วกันครับเนาะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของทัตสึมากินะครับผมเนาะก็ก่อนจากกันไปครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม หรือว่าถ้าอยากสนับสนุนผมนะครับผมสามารถที่จะสมัครสมาชิกหรือสามารถโดเนทผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม